คือนอกจากประเด็นนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองมันยังมีอีกหลายประเด็นร้อนมากนะคะตกลงแล้วการร่วมมือกันของ
ครับ
8 พรรคเนี่ยท้ายที่สุดความสำเร็จความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเพราะดูเหมือนกับว่าความไม่ลงรอยกัน
อืม อา
ก็ยังมีบางประเด็นบางปัจจัย
ถึงแม้ว่าตัวคุณสิทธากับคุณหมอชลน่านที่เมื่อวานดูเป็นปมร้อนสุดเนี่ยก็บอกว่าเคลียร์กันแล้ววันนี้
ขอโทษกันแล้ว
ขอโทษกันแล้ววันนี้คุณไหมสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกว่าทราบว่าผู้ใหญ่ทั้งคู่เนี่ยได้เคลียร์ใจกันแล้วแต่มันก็ยังมีเรื่องอื่นอีก
ค่ะ ประธานสภาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ต้องรอว่าจะใช้คำว่าเป็นจุดวัดอีกอย่างหนึ่งก็ได้แต่คือทั้งคู่ทั้งสองพรรคเขาก็ยืนยันว่าแม้มันจะไม่ลงรอยกันแต่มันคุยกันได้แล้วก็ยังไงก็เชื่อว่าทางฝั่งก้าวไกลเขาเชื่อว่ายังไงซะเพื่อไทยไม่ถอนตัวแน่
เออยังไง นั่นน่ะสิฮะ อืม อา อ๋อ
น่าจะยังไงก็ยังจะจับมือกันเป็นรัฐบาลแม้จะไม่ได้เก้าอี้ของประธานสภาก็ตาม
แต่คุณกรองแก้ววันนี้นะมีคำถามหนึ่งที่ถามคุณไหมเลยนะว่าตามกระแสข่าวว่ามีการแทงข้างหลังเกิดขึ้นน่ะเออ
ไม่มี ไม่จริง
ไม่จริงเหรออืมครับ
คือก้าวไกลไม่มีการทำอย่างนั้นแน่นอนอันนี้คือหนึ่งคำตอบที่คุณไหมสิริกัญญาเนี่ยเดี๋ยวจะมาปล่อยเสียงให้ได้ฟังกันด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็มีการแถลงข่าวถึงหลากหลายประเด็นเรื่องของการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีพูดคุยกันไปถึงไหนยังไงนะคะแต่ว่าที่แน่ๆต้องสรุปกันก่อนสำหรับตัวเลขสสนะคะเพราะว่ากกต.เนี่ยรายงานผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการออกมาก่อนที่เราจะเข้าข่าวมาได้สักครู่หนึ่งเท่านั้นเองแต่ย้ำนะคะว่าเป็นรายงานผลคะแนนอย่างเป็นทางการไม่ใช่การรับรองสสอย่างเป็นทางการ
อ๋อครับ อืม ครับ เออ ครับ อืม ผล อาครับ
ผลคะแนนอย่างเป็นทางการที่ออกมานะคะมีการเปลี่ยนแปลงเอาหลักๆนะเฉพาะ2พรรคด้วยกันนะคะก็คือพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเนี่ยสสเขตก็จะลดไปคนหนึ่งนะคะโดยรวมแล้วจะมีสส151คนจาก
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ
152คนนะคะแล้วที่ได้เพิ่มมาก็คือเป็นภูมิใจไทยได้สสเขตเพิ่มมา1ที่นั่ง
อืม ครับ
จากเขตเลือกตั้งที่3ของปราจีนบุรีเพราะฉะนั้นถ้ารวมของภูมิใจไทยทั้งเขตและบัญชีรายชื่อจะรวมทั้งหมด71คน
อืม ครับ 68บวก3อา
ใช่ก็จะเป็น71คนนะพรรคอื่นๆตัวเลขอย่างเท่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลองบวกลบคูณหารกันพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเสียงจะห่างกันอยู่ที่
อืม ครับ อืม ครับ 10 ใช่ไหมครับอืม
10 เสียงใช่10เสียงแล้วถ้าดูรายงานตัวเลขจากกกต.เมื่อสักครู่นี้เนี่ยสสเขตคือเท่ากัน
โอ้โฮ
112
ถึงแม้ว่าก้าวไกลจะเยอะกว่าแต่มันไม่ได้เยอะแบบขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจต่อรองมันก็นะน่าสนใจ
ใช่ เดี๋ยวมีถามทางเลขาพรรคเพื่อไทยด้วยว่าเสียงที่มันต่างกันอย่างเงี้ยมันจะอะไรยังไงหรือเปล่านะคะเพียงแต่ว่าแม้ตัวเลขสสเนี่ยจะดูใกล้เคียงกันแล้วก็ของก้าวไกลเขาจะได้ลดลงแต่ทางพรรคเขายังมั่นใจนะคะว่าความร่วมมือของ8พรรคในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเดินหน้าต่อได้แน่นอน
อืม ครับ อืม เออ ครับ อืม
อย่างวันนี้ทางก้าวไกลเขาก็มีการแถลงความคืบหน้าโดยเฉพาะการเดินหน้าเข้าไปพูดคุยกับสวเพราะฉะนั้นเขาเชื่อมั่นว่าน่าจะได้เสียงมากพอที่จะโหวตให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้เอามาดูสรุปนะคะที่ทางรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้แถลงนี่ค่ะ คุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะ บอกว่าตั้งแต่มีการลงนามกันเมื่อ 22 พฤษภาคม ถือว่าเสียงตอบรับนี่ทั้งจากพรรคร่วมเอง ทั้งจากประชาชนเองก็มาเป็นเชิงบวกนะ เช่นเดียวกับเสียงของสวหลายคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้น แล้วหลายคนก็ยอมรับในหลักการที่จะโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าทางพรรคเนี่ยก็ยังคงจะเดินหน้าเข้าไปเจรจากับสวเป็นรายบุคคลเพิ่มเติม ณวันนี้เชื่อมั่นว่าจะได้เสียงมากพอที่จะโหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ สำหรับจำนวนสสของพรรคที่ลดลงเหลือ 151 เสียงก็ยืนยันว่าไม่กระทบกับการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากนี้จะหารือกับพรรคร่วมถึงการจัดสรรกระทรวงต่างๆที่สอดคล้องกับภารกิจของแต่ละพรรคแล้วก็นโยบายของแต่ละพรรคด้วย คือวันนี้คุณหมายสิริกัญญาบอกว่าวันที่เราได้เห็นแถลง MOU เนี่ยมันเหมือนเป็นความตกลงที่เห็นพ้องกัน
อืม ทั้ง8 พรรค
เห็นตรงกันใช่ไหมคะหลังจากนี้สิ่งที่จะต้องไปคุยกันคืออะไรที่ยังเห็นต่างกันบ้าง
ครับ อืม
นโยบายที่แตกต่างกันค่าแรงของ
ครับ จำนวนก็ไม่เท่ากันถูกไหม
นะคะแต่เขาบอกว่ามันก็มีสัญญาณที่ดีและเพื่อไทยมองว่า
อืม
450 บาทเนี่ยโอเคนะเพื่อไทยก็เห็นด้วยแล้วเงินดิจิตอลของเพื่อไทยล่ะ
อ๋อฮะ เออ บางคนบอกว่าฉันเลือกเพื่อไทยฉันอยากได้นโยบายนี้ตอนลงเพื่อไทยไม่ได้นี่คือตกลงนโยบายนี้ชวดเหรอ
จะยังไง จะมีไหมเขาบอกว่าเรื่องเหล่านี้ต้องไปคุยกันนะคะเดี๋ยวฟังจากทางคุณสิริกัญญาค่ะ
อืม อ่า
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลนะคะในเรื่องของประเด็นต่างๆรวมไปถึงการจัดแบ่งกระทรวงนะคะตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งสำคัญอื่นๆรวมไปถึงหารือพูดคุยถึงนโยบายที่ยังเห็นต่างอย่างเช่นที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงกันมากในหน้าสื่อมวลชนก็คือเรื่องของค่าแรง 450 บาทนะคะซึ่งเพื่อไทยก็ได้ให้สัญญาณในทางบวกมาว่า ไม่ขัดข้องถ้าก้าวไกลจะดำเนินนโยบายนี้เป็นต้นแต่ยังมีอีกหลายนโยบายที่จำเป็นที่จะต้องพูดคุยนะคะรวมไปถึงนโยบาย Digital Wallet 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันว่าสรุปแล้วจะมีการดำเนินการในนโยบายนี้หรือไม่นะคะและยังมีนโยบายอื่นๆอีกมากมายซึ่งถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งตัดสินใจทำแล้วมันจะมีผลกระทบ ต่อเนื่องกับนโยบายอื่นๆที่จะต้องดำเนินการร่วมกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่จะพูดคุยเพื่อสุดท้ายได้ข้อสรุปก็จะเป็นนโยบายที่จะใช้ในการแถลงต่อรัฐสภานะคะ
คืออย่างนโยบายเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตอนที่ยังดีเบตกันอยู่อ่ะทางก้าวไกลเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยถูกไหมกับนโยบายแจกหวานเขาบอกว่าเขามองว่าพุ่งเป้าไปที่ SME เฉพาะเจาะจงอย่างหวยใบเสร็จซื้อของ
ค่ะ เฉพาะเจาะจงดีกว่า
SME เนี่ยมองว่าได้ผลมากกว่าก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าคุยแล้วจะเป็นยังไงทีนี้นักข่าวก็ถามถึงเรื่องกระแสข่าวที่มีโผออกมาแล้วโผครม.
ค่ะ
นะว่าใครจะนั่งกระทรวงไหนยังไงอย่างบอกคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยเตรียมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกคุณอุ๊งอิ๊งนั่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคุณไหมยืนยันว่าเป็นแค่การคาดการณ์ของหลายๆฝ่ายที่อยากจะเห็นหน้าตาของครม.ในฝันไปเองแต่ที่จริงแล้วเนี่ยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ต้องรอให้เจรจายุติก่อนจะได้ผลที่แน่ชัดแล้วถึงจะมายืนยันเรื่องนี้อีกครั้ง
คลัง
ส่วนข้อกังวลเรื่องประเด็นของกัญชาที่ระบุไว้ใน MOU นั่นแปลว่าทั้ง 8 พรรคเห็นร่วมกันหมด ว่าจะเอากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติด คุณหมายยืนยันครับว่าการจะออกประกาศโดยกระทรวงสาธารณสุขให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าพนักงานไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าปปส.สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ และข้อสำคัญคือจะไม่ได้คุ้มครองเฉพาะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกัญชานะแต่คุ้มครองผู้ประกอบการผู้ปลูกที่เขาทำถูกกฎหมายอยู่แล้วให้ไม่โดนพิษจากพวกที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยมาเป็นเหลือบไร คนที่ทำถูกกฎหมายอยู่แล้วยืนยันว่าจะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ด้วยครับ
เราก็เข้าใจถึงความกังวลนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าการคุ้มครองไม่ได้จะคุ้มครองแต่เฉพาะประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากนโยบายนี้ในรัฐบาลที่ผ่านมาแต่รวมไปถึงคุ้มครองผู้ประกอบการนะคะผู้ปลูกนะคะที่เขาก็ทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่านโยบายนี้มันเกิดการเกิดสุญญากาศเกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่มีกฎหมายออกมาควบคุมได้อย่างทันท่วงทีนะคะเราจำเป็นที่ต้องคุ้มครองผู้ประกอบการผู้ปลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องขอยืนยันว่าจะดูแลไม่ให้เกิดผลกระทบนะคะกับผู้ที่ทำถูกต้องตามกฎหมายณเวลานี้อย่างแน่นอนนะคะก็ขอให้วางใจนะคะและดำเนินการในขั้นตอนต่อไปจะมีการพูดคุยกันว่าจะมีออกประกาศเพื่อคุ้มครองผู้ประกอบการทั้งผู้ที่เป็นผู้ปลูกที่จดทะเบียนถูกต้องตามแอปพลิเคชันปลูกกันนะคะทั้งผู้จำหน่ายที่จดทะเบียนถูกต้องกับในการเป็นผู้ขายสมุนไพรควบคุมเรียบร้อยแล้วอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการออกประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกันค่ะ
ทีนี้อย่างที่เราติดตามข่าวการเมืองกันมาใช่ไหมคะว่าช่วงนี้กระแสข่าวมันก็เยอะเหลือเกินโดยเฉพาะ
อืม
ท่าทีของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจะจับมือกันไปใช่ไหมจะไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคหรือไม่มีใครที่จะคิดมาจัดตั้งรัฐบาลแข่ง
อา
หรื อ
ครับ
ร่วมมือกันอยู่ดีๆจะมีการแทงข้างหลังกันไหมไม่ว่าจากพรรคอะไรก็แล้วแต่เราเดี๋ยวฟังจากนักข่าวถามประเด็นนี้ในช่วงของการแถลงข่าวเลยนะคะว่า
เออ ครับ อืม ครับ
เรื่องของพรรคร่วมเนี้ยจะมีการแทงข้างหลังกันไหม
เออ
นะคะคุณสิริกัญญาตอบว่าไม่มีแล้วข่าวที่ออกมาก็ไม่เป็นความจริงไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอนจากฝั่งของพรรคก้าวไกลและเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเพราะว่าเรายังสามารถพูดคุยกันได้นะคะฟังจากคุณหมายืเพิ่มเติมเรื่องนี้ค่ะ
อ ม
เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบมาทะเลาะกันเองมา แทงข้างหลังกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมแล้วแทงข้างหลังยังไงครับ
ไม่เป็นความจริงค่ะก็ยังยืนยันข้อความที่เราระบุไว้ใน MOU นะคะว่าเราต้องซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์การแทงข้างหลังเนี่ยจะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนจากทางฝั่งของพรรคก้าวไกลค่ะ
นี่นะคะหลังจากนี้เธอก็จะบอกว่าคือถ้ามันมีประเด็นอะไรที่ยัง ไม่เข้าใจกันในแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ยังสามารถพูดคุยกันได้นะคะพูดคุยกันได้ทั้งหมดนอกจากนี้นะคะเรื่องร้อนระหว่างนาวากาศตรีสิทธาธิวารีจากพรรคไทยสร้างไทย
อืม ครับ อืม
กับคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยล่ะ
ครับ
ที่เมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านเองก็บอกว่าพรรคแกนนำคงจะต้องเข้ามาช่วยดูหน่อยนะคะ
อืม
วันนี้คุณไหมสิริกัญญาก็เชื่อมั่นนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยหมายถึงทั้งคุณสิทธาทั้งคุณหมอชลน่านก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วทั้งคู่เพราะฉะนั้นเรื่องข้อพิพาทเนี่ยคลี่คลายได้และมันจะไม่เป็นปัญหาในอนาคตสำหรับการทำงานด้วยกันค่ะ
ครับ
เราก็คิดว่าทั้งคุณสิทธาแล้วก็คุณหมอชลน่านเป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่นะคะแล้วก็คิดว่าการที่มีข้อพิพาทกันเนี่ยก็จะสามารถที่จะคลี่คลายไปในแนวทางที่ดีได้นะคะเมื่อทั้งสองฝ่ายได้อารมณ์เย็นลงแล้วก็พูดคุยกันนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาในการร่วมงานกันต่อไปในอนาคตค่ะ